ทำไม
มึงมีเมียแล้วเหรอวะ
กูไม่เป็นแล้ว
แหมมึงนี่อยากจะมีเมียเนี่ยมึงทำเป็นแล้วไง
มึง มึงอยากรู้ไหมล่ะ
อยากรู้สิ
ห้ามถ้ามึงอยากรู้ มึงมึงก็ลองอยู่แบบสองคนดิ มึงอยู่กับแฟนมึงสองคนดิเดี๋ยวก็เป็นเองนั่นแหละ
กูจะไปอยู่กับแฟนกูสองคนได้ไง
ทำไม
กูมีทหารคู่พระไทยทั้งสี่คน ไปไหนมันก็ไปกูตลอด
ฝนมันหน้ามึงไง
ได้
ทำไม
เดี๋ยวมึงรู้เลย กูมีโอกาสเมื่อไหร่ สมแน่
ว้าวกลัวจังเลยกลัวจังเลยกลัวจังเลย มึงไอ้เจอของจริงสักวันหนึ่งอะ อย่ามาทำทะลึ่งกับงัว
เฮ้ยอะไรวะ
นี่ไง
มึงอยากลองดี มึงอยากลองขอชีวิตใช่ไหม
มัน
เล่น
ถึงตายเลยเหรอวะ
เล่น เล่นลิเกเข้ากันเรื่องเหมือนมาซ้อมด้วยกันบ่อยๆ
เธอ บอกมันบอกมันให้ให้เพื่อนเอารถไปล้างเดี๋ยวก็มีจังหวะ
ตลก นั่นแน่ แสดงว่าตัวนี้มันเคยทำแน่
เออเดี๋ยวยืมไปใช้มั่ง
โอเค
เขาพูดอะไรกันเนี่ย
อย่าให้รู้นะ ว่าพรุ่งนี้รถเอาผ่านเกลี้ยงเกลามาเลยอะ
เสด็จใช่
แต่วันแต่งงาน ลูกจะเป็นเจ้าบ่าวหรือเป็นเจ้าสาวกันดีล่ะลูก
ก็ถ้าในเรื่องตอนนี้ก็เป็นเจ้าบ่าวแต่ว่าถ้านอกเรื่องก็ต้องเป็นเจ้าสาวไหมล่ะ
แล้วแล้ววันแต่งงานเขาใช้ตรีมสีอะไรกัน
อ้าว ก็ ก็ต้องเป็นสีม่วงแล้วก็สีส้มหรือเปล่าล่ะนะ
แล้วไอ้ที่ลูกแต่งเพลงขอบคุณมาเนี่ยลูกว่าขอบคุณใครเหรอ
ขอบคุณ ขอบคุณพี่ๆแล้วก็ ขอบคุณแฟนหรือเปล่า
แต่ที่พ่อฟังเนื้อเพลง teaser แล้วมันไม่มีพี่ๆเลยนะลูก
พี่ๆนี่ไงพี่ๆแฟนคลับไง
พี่ไหน
ไม่ใช่พี่ไหนหรอกขอบคุณพี่นุ
เฮ้ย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 
นี่ถ้าฟัง teaser ยังขนาดนี้ถ้าฟังจริงๆบ่ายสามพรุ่งนี้จะฟินขนาดไหนเนี่ย
ก็พรุ่งนี้ เสด็จพ่อก็ช่วยบอกทุกๆคนที่อยู่ในงานนี้ด้วยว่าบ่ายสามตั้ง
เฮ้ย
ไม่เก่ง
นาฬิกาปลุกไว้
ไม่เก่งใจเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มาโปรโมทเพลงอะไรหน้าโรงลิเกจะได้ลิเก
อ้าว
เอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้โปรโมทเพลงเพลงชื่ออะไรนะ
ขอบคุณเพลงขอบคุณ
แล้วมันพี่ชอบมาโปรโมทเพลงหน้าลิเกเนี่ยคนดูเขาจะดูลิเกพรุ่งนี้ปล่อยกี่โมงเนี่ย
เออ ไปบ่ายสาม
ไม่เอาอย่างเงี้ยก็บอกอย่าโปรโมทน่าเกลียด
ไม่โปรโมทเลยนะ
ไม่โปรโมทเพลงนี้ร้องที่ไหนเนี่ย
ร้องที่เหนือแน่เรคคอร์ด
อ๋อแบบหาเรื่อง
แล้วแล้วเหนือเนตรเรคคอร์ดมันมันมีศิลปินใครอะลูก
มีผมด้วยคนไหน